นุชนนท์นะครับหมายเลข9อังกฤษโอ้สวนสอนครับ หมายเลข15อินทุกรจันแจ่มหมายเลข21ธีรธรชนะบุญและหมายเลข25ครับสุทธิพงษ์คำพิรานนท์กัปตันทีมนะครับ ทางด้านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับ ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูหมายเลข12นะครับวุฒิชัยตรีกุลครับหมายเลข7รัชชานนท์ศรีจันทร์หมายเลข9นภัสกรภูมิขุนทศครับหมายเลข10วรยุทธ์น้ำเงิน อันดับคะแนนนะครับก่อนการแข่งขันนัดนี้นะครับเป็นทางราชมงคลพระนครนะครับ เป็นฝ่ายเขียนลูกน้ำเล่นนะครับบุกจากขวาไปซ้ายในเสื้อสีทองนะครับ โดนปั๊มลูกนี้ตักยกขึ้นมาเลยครับ ออดอังกฤษโยกเข้าซ้ายแล้วไหลให้เพื่อนลูกนี้ซ้ายนิ่งๆก็เรียบร้อยเลยครับ1-0แล้วได้เฮก่อนครับเจ้าภาพรถกรุงเทพครับ โอ้โห ได้ประตูจากธีรธรชนะบุญครับผู้เล่นหมายเลข21ดูอีกครั้งครับ โอ้โยกสวยเลยครับลอดขาไปแล้วเลือกมุมได้เลยครับธีรธร แปนิ่มๆเข้าไปเลยครับรัชนนท์มีพื้นที่แล้วลูกนี้เลือกเข้ากลางมา ยิงไม่ได้ยิงอีกทีหนึ่งเรียบร้อยเลยครับโอ้โห โอ้ลูกนี้สมองล้วนๆเลยครับนภัสกรภูมิขุนทศครับ โอ้ราชมงคลพระนครตีเสมอเป็น1-1แล้วครับ ชมภาพช้าอีกครั้งครับ นี่ครับ ง้างหลอกจะยิงทีหนึ่งแล้ว เห็นมุมแล้วครับ จิ้มลูกนี้โอ้แหวกไปหมดเลยครับ โอ้ไหลเข้าประตูไปเลยครับ รัชนนท์ไหลมาจักรพัฒน์มณีกาดแล้ว2ลูกนี้เรียบร้อยแล้วครับซ้ายมาแล้วครับโอ้โห โอ้ขอเวลานอกออกไปแล้วเป็นผลครับ โอ้โหสาใจเลยครับเจ้าตัว ดูอีกครั้งครับรัชนนท์ศรีจันทร์ครับไหลมาให้แล้วมีตัวบล็อกครับ จักรพัฒน์ แอคแท็กบอลหนึ่งทีครับ โอ้มันมีช่องว่างพอดีครับยิงไปตรงนั้นครับ โอ้ทะลุไปหมดเลยครับ จักรพัฒน์ปั๊มจักรพัฒน์ขึ้นมามีพื้นที่ออกไปแล้วลูกนี้ป้ายขึ้นมาจักรพัฒน์แล้วก็เบิ้ลต่อครับเรียบร้อยครับ3-1ครับ โอ้2ประตูไปแล้วครับจักรพัฒน์มณีกาดครับมีลุ้นแฮตทริกครับกัปตันทีมของราชมงคลพระนคร ดูครับจักรพัฒน์ตัดไปเองแล้วพาขึ้นมาครับ ป้ายเบิ้ลออกไปครับให้ เพื่อนแล้วก็คืนมาลูกนี้ครับ แปรโล่งๆเข้าไปเลยครับ3-1ไปแล้วครับ โอ้ปั๊มกันลูกนี้หาบอลไม่เจอแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โห เทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับ แซงเอาชนะเจ้าภาพนอร์ทกรุงเทพไป3-1นะครับ เก็บ3คะแนนแล้วก็คนนี้ครับจักรพัฒน์มณีกาดได้ Man of the Match ไปครับกับ2ประตูวันนี้แล้วก็ช่วยเกมรับให้ทีมได้เยอะเลยครับ